เกิดเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายขับรถเก๋งไปบุกยิงพ่อค้าใบกระท่อม2คนบาดเจ็บนะคะตำรวจคาดว่าเป็นฝีมือของคู่อริเก่าที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเพราะว่ามีการยิงขู่มาแล้ว1ครั้งและเคยมีเรื่องกันในสถานบันเทิงด้วยค่ะ ตำรวจภูธรสะเดาจังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายขับรถเก๋งเป็นยานพาหนะใช้อาวุธปืนบุกยิงพ่อค้าใบกระท่อมบาดเจ็บไป2คนบริเวณซุ้มขายใบกระท่อมริมถนนกาญจนวนิชสายสะเดาด่านนอกเขตเทศบาลตำบลสะเดาซึ่งก็เปิดขายทั้งใบกระท่อมน้ำกระท่อมและต้นกระท่อมด้วยค่ะ จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าพ่อค้าใบกระท่อมที่อยู่ยิงบาดเจ็บ2คนคือนายอภิรักษ์จันทศรีถูกยิงเข้าที่ขาขวา1นัดนายชยธรดำแดงถูกยิงเข้าที่ข้อเท้า1นัดแต่ยังไม่ทราบชนิดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาเพื่อรักษาส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุพบหัวกระสุนตกอยู่1หัวเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน ก่อนเกิดเหตุนายอภิรักษ์และนายชยธรกับเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังเตรียมเปิดร้านขายใบกระท่อมอยู่ๆก็มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนขับรถเก๋งมาจอดหน้าร้านจากนั้นคนที่นั่งอยู่เบาะหลังก็ลดกระจกแล้วใช้อาวุธปืนยิงมาจากในรถ2นัดถูกทั้งสองคนบาดเจ็บก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขับรถหลบหนีไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ากลุ่มผู้ที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคู่อริเก่าที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเพราะว่าพ่อค้าใบกระท่อมทั้งสองคนเคยถูกยิงขู่มาแล้วก่อนหน้านี้และยังเคยมีเรื่องกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งด้วยตอนนี้กำลังเร่งติดตามสืบสวนหาเบาะแสของคนร้ายค่ะส่วนสาเหตุยังไม่แน่ชัดว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องการขายใบกระท่อมหรือว่าสาเหตุอื่นค่ะ
เคยถามมันว่ามาก่อเหตุที่